พระเจ้า ทำไมตื้อนักนะ เขาไม่หยุดไล่ตามข้าเลยอะ
ข้าเป็นคนสอนเจ้าขี่ม้านะองค์หญิง จะหนีไปไหนแล้ว ถ้าเจ้าขี่ม้าเร็วเหมือนสายลม ข้าก็จะเร็วดุจพายุ หนีข้าไม่พ้นหรอกนะ
ข้าจะต้องหนีพ้นจากเขาไปให้ได้
สาวน้อย แค่นี้ก็ดีใจแล้วเหรอ เอาเถอะ ถึงยังไงเจ้าก็ต้องกลับไปที่วัง ไม่ช้าเราก็ได้เจอกันแน่นอน
เจ้าคนสารเลวนั่น สวมหน้ากากพยายามชนะใจประชาชนฆ่ามันให้ตาย จะต้องไม่มีใครบังอาจ เป็นศัตรูกับข้า
เจ้าอาจจะควบคุมองค์หญิงราเซียได้รุกนุดดิน แต่กับสุลต่าน เจ้าไม่มีทาง เพื่อความยุติธรรม สุลต่านจะหยิบดาบขึ้นมาเพื่อปกป้องประชาชน ข้าจะปกป้องประชาชน นี่คือคำสาบานของข้า
องค์หญิงราเซียอยู่ไหน ไปตามนางมา ไปบอกนางซะว่าให้หยุดเล่นซ่อนหาได้แล้ว นางต้องไปทำงาน นางต้องไปทำงานเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาท เราไม่รู้จริงๆว่านางอยู่ที่ไหน แต่เราจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละเพคะ
เดี๋ยว ข้าจะหานางเอง พวกเจ้ากลับไปทำงานซะ องค์หญิงราเซีย เวลาสบายของเจ้าหมดแล้ว เจ้าจะได้พบกับความลำบาก เจ้าจะต้องเริ่มทำงานในฮาเร็ม เจ้าจะต้องทำงานเหมือนทาสชั้นต่ำ ด้วยคำสั่งของชาตุรคาร ราเซีย องค์หญิงราเซีย
ราเซียไปไหนเนี่ย ราเซียสุลต่าน
องค์หญิงราเซีย องค์หญิงราเซีย เจ้าไปอยู่ที่ไหน องค์หญิงราเซีย
ข้าไม่ใช่คนเดียวที่ตามหานาง ศัตรูก็ตามหานางเช่นกัน
ราเซีย ราเซียหยุดเดี๋ยวนี้ ราเซีย
ท่าไม่ค่อยดีแล้ว ดูเหมือนศัตรูของเจ้าจะเจอเจ้าก่อนข้า ไม่ต้องกังวลสาวน้อย ข้าจะช่วยปกป้อง ความลับของเจ้า จะเป็นไปได้ยังไงกัน ถ้าองค์หญิงคือเจ้าสุลต่าน ทำไมต้องแต่งชุดนี้ ตาข้าคงฝาดไปแน่ๆเลย ข้าคงรักนางมากจนมองเห็นนางอยู่ทุกหนแห่งเลย ข้างงไปหมดแล้วเนี่ย จะเป็นไปได้ยังไง มันไม่ชอบมาพากล หรือว่าข้าเข้าใจผิดไปจริงๆเนี่ย
ยาเซอร์เสวยข้าวหรือยัง
สวยแล้ว อะไรกันเนี่ย ข้าเหมือนโดนปั่นหัว จับไม่ได้ไล่ไม่ทันสักที ให้มันได้อย่างนี้